ตัวโปรดตัวป่วนวันนี้พบกับเรื่องราวของพี่ขุนเดชม้าแห่รูปร่างหน้าตาดี สัตว์เลี้ยงตัวโปรดของคุณลุงเกียงวัย เจ็ดสิบหก ปี ปรมาจารย์ผู้คร่ำวอดในวงการม้าแห่มากว่า ห้าสิบ ปี และเรื่องราวของน้องมะลิ กระต่ายขนปุยที่มาหาคุณหมอด้วยอาการไม่เล่น ไม่กิน ไม่อึ เหมือนจะเป็นอาการธรรมดา แต่ความจริงแล้วไม่ธรรมดา เพราะเป็นอาการที่นำไปสู่อันตรายถึงชีวิตของเจ้ากระต่ายได้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ในรายการตัวโปรดตัวป่วนวันนี้ค่ะพูดถึงสัตว์ใหญ่ ปราดเปรียว ว่องไว มีผมหน้าม้าเป็นเอกลักษณ์ แน่นอนว่าหลายคนนึกถึงหมอม้าคึกคักใช่ไหมล่ะคะแต่หมอม้าที่รายการตัวโปรดตัวป่วนจะพาไปรู้จัก ไม่ได้ดีแต่คึกคักไปวันๆ แต่ยังน่ารักตะมุตะมิ และมีสเต็ปขั้นเทพแบบนี้อีกด้วย ดอกก้นเดะ ดอกก้นเดะ ดอก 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 แหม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  ลีลาของพี่ม้าแต่ละตัว สุดจัดประหลัดบอก และนี่ก็คือม้าแห่
ไม่ใช่มาแห่นาค
ม้าแห่ไม่ใช่ม้าแห่และนี่ก็คือลุงเกียงหรือลุงพินปานสะอาดวัย เจ็ดสิบหก ปี ปรมาจารย์ที่คร่ำวอดในวงการม้าแห่มากว่า ห้าสิบ ปี และพี่ขุนเดชม้าหนุ่มวัย แปด ปี สัตว์เลี้ยงตัวโปรด พูดถึงความประทับใจในพี่ขุนเดชสักนิดนึงค่ะลุง
ก็ความรูปหล่อไงเข้าไปแล้วมันไม่อายเขาถ้าออกแห่เดินขบวนนี้ไม่อายเขาหรอก
แม้ นอกจากรูปหล่อ สาเหตุสำคัญที่ลุงเกียงมีสัตว์เลี้ยงเป็นน้องม้าตัวโตโต ก็เพราะประเพณีของชาวมอญในจังหวัดราชบุรี ไม่ว่าจะเป็นงานบวชนาค กฐิน ผ้าป่า จะต้องมีม้าเข้าไปร่วมในงานบุญเสมอ คนในพื้นที่จึงคลุกคลีอยู่กับม้า และหลายคนมีอาชีพรับจ้างแห่ม้านั่นเองค่ะ ปัจจุบันลุงเกียงเลี้ยงวัวเนื้อขาย ควบคู่กับการเลี้ยงม้าแห่ เพื่อไปรับจ้างตามงานบุญประเพณีต่างๆในท้องที่ค่ะ จุดเริ่มต้นที่เลี้ยงม้าเกิดขึ้นตั้งแต่อายุ สิบห้า ปีค่ะ เพราะลุงเกียงเติบโตในชุมชนที่มีแต่คนเลี้ยงม้า เพื่อรับจ้างในงานแห่ จนเกิดความผูกพันและหลงรักม้านั่นเอง จากนั้นลุงเกียงก็เก็บหอมรอมริบซื้อม้า มาฝึกเรื่อยมา จนปัจจุบันมีม้าแห่ คือพี่ขุนเดชที่ซื้อมาจากจังหวัดขอนแก่น ตอนที่พี่ขุนเดชอายุได้ปีกว่าๆ จากลูกม้าธรรมดา ลุงเกียงพาพี่ขุนเดชฝึกให้เชื่อฟังคำสั่ง และสามารถเต้นเข้าจังหวะ จนกลายเป็นม้าแห่มืออาชีพนั่นเองค่ะ ซึ่งเช้านี้ลุงเกียงกำลังพาพี่ขุนเดชเตรียมตัวเพื่อไปร่วมงานแห่กฐิน ที่วัดในอำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี แล้วนั่นลุงเกียงกำลังทำอะไรคะ
เตรียมจะตัดผมครับเตรียมตัดผม เออแล้วก็จะ ตัดผมเสร็จก็ได้อาบน้ำ เออได้อาบน้ำเสร็จเบ็ดเรียบร้อยก็ตัวมันเกลี้ยงพอเกลี้ยงปุ๊บก็ได้แห่นาคแห่พระป่าอะไรกับเขาได้
แม้เคยเห็นแต่ตัดผมคน ส่วนตัดผมม้าตัดกันยังไงคะลุงเกียง
มันต้องเอาตะกรายตัดนะมันก็จะเป็นแบบตัดให้ค่อยสวยดูให้สวยๆกันแล้วกันลงมานี่เลย ตรงแต่งก่อน
ผมหรือขนของม้าจะมีความแข็งและหนากว่าเส้นผมของคน จึงต้องใช้กรรไกรที่มีความคม และทรงยอดนิยมก็คือ รองทรงสูง ซึ่งเป็นทรงที่ไม่น่าจะตัดยากใช่ไหมคะลุง
มันจะได้แล้วมันยุกยิก พอยุกยิกปุ๊บใช่ไหมเสียอีกแล้วอ่ะพอตัดปุ๊บบางทีมายกหัวขึ้นแหว่งลงไปอีก
ถ้าเทียบง่ายๆตัดผมม้ากับตัดผมเด็กอะไรง่ายกว่ากันคะ
ม้าตัดง่ายกว่า เด็กมาค่อยๆพูดรู้เรื่องเด็กมันร้องมันไม่รู้เรื่อง แต่น้าอย่างนี้เค้กเอาตะไคร้ให้เด็กเลยเราเคาะได้สิแม่เขาไม่เคาะสิ
ซึ่งบริเวณที่จะตัดขนม้าคือแผงคอเท่านั้นนะคะ ส่วนบริเวณหน้าและหาง คนมอญเขาถือไม่ให้ตัดค่ะ
วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะนะ
ดูสิคะ พี่ขุนเดชแผงคอดูดีเลยทีเดียว อ้าว แล้วลุงเกียงถอดเสื้อทำไมล่ะคะ
เดี๋ยวเสื้อเปียก <laughs> แอบมาอาบมั่งเปียกมั่งเปียกกันทั้งท้องคนแหละ
ที่แท้ก็จะอาบน้ำม้านี่เอง ลุงเกียงบอกว่าม้าชอบการอาบน้ำจึงให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะขัดตามตัว ยกขาขึ้นมาทำความสะอาด ม้าก็ยอมหมด ไม่พยศ คนอายุเยอะอย่างลุงจึงอาบน้ำม้าได้สบาย เท่านี้ก็ตัวหอม พร้อมสำหรับใส่ชุดม้าแห่ ซึ่งมีทั้งหมดกี่ชิ้นคะ ลุงเกียง
ห้าชิ้นนะ อันนี้ที่อุปกรณ์ใส่ปาก
เอาเชือกใส่ปากม้าทำไมคะ
เชือกที่บังคับปากมันให้มันกรงเส้นกรงวานะ
และอุปกรณ์ชิ้นต่อมาคืออะไรคะ
เอาผ้าปูหลังผ้านี้ผ้าปูหลังมัน
แต่สีรุ้งเชียวนะคะลุง
มามันจะได้สดใสหน่อย <laughs> ดูสองข้างให้เท่ากัน ที่จะไม่เท่ากางเกงข้างหนีน้ำนี่เข้าแล้วเท่าแล้ว
จากนั้นก็ใส่อานสำหรับให้คนขึ้นไปขี่ม้าค่ะ และที่เด็ดที่สุดก็คือมงกุฎม้า ดูสิคะ ฟรุ้งฟริ้ง น่ารัก พอมงลงพี่ขุนเดชเท่านั้น หล่อสุดชุดจัดเต็ม พร้อมไปร่วมงานแห่กฐินแล้วค่ะ ว่าแต่ลุงเกียงรู้สึกยังไงบ้างคะ
โอ้ดีใจที่อยากจะมาที่ดีใจนานๆปีในครั้งเดียวกฐินเอาที่ไหน
แล้วทำไมต้องพาม้ามาร่วมงานด้วยล่ะคะ
ทางเจ้าภาพทางวัดเขาบอกบุญให้พวกเราแล้วแหละให้มาช่วยแห่กฐินหน่อยให้เดินขบวนร่วมกับกฐินหน่อยว่างั้นนะนะความยุ่งยากไม่ได้คิดเลยคิดอยากจะมาทำบุญด้วยกันแห่กฐินปีละครั้งต่างคนต่างจิตใจก็ศรัทธาก็มากันด้วยกันทั้งหมดแหละ
และนี่ก็คือจุดรวมม้า บรรยากาศคึกคัก ม้าก็แต่งตัวมาแบบจัดเต็ม บางตัวออกสเต็ปแดนซ์รอ ว่าแต่เวลาเอาม้ามาแห่ ม้าต้องทำอะไรบ้างคะ
ต้องเดินขบวนกันจะแห่ก็เดินขบวนกันเสร็จก็เดินถึงวัดก็เต้นโชว์กันเวลาเดินเป็นแถวเงี้ยมีคนสนใจทำบุญมั่งแจกไม้มงคลให้เขามั่งเขาก็ทำบุญรถผ่านไปผ่านมาก็เขาก็ทำบุญกับที่พวกหมานั่นแหละ
แล้ววันนี้มีม้ามาเข้าร่วมสักกี่ตัวคะ
ถ้ากฐินไม่กลงกันเนี่ย เป็นหลายสิบตัวแล้ว เผลอๆเจ็ดแปดสิบตัวถ้ากฐินไม่กลงกันนะ ถ้ากฐินกลงกันต้องแยกไปทางโน้นมั่งทางนี้มั่งแบ่งๆกันไป
ตามความเชื่อของชาวมอญในจังหวัดราชบุรี ม้าเป็นสัตว์มงคล เพราะในอดีตพระพุทธเจ้าทรงใช้ม้าเป็นพาหนะในการออกผนวด จนตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ ดังนั้นในงานบวชของชาวมอญส่วนใหญ่จะมีม้าแห่เข้าร่วมเสมอ ต่อมาม้าแห่ก็ได้เข้ามาอยู่ในงานบุญต่างๆ เพื่อสร้างสีสัน และกลายเป็นประเพณีในท้องถิ่นมาจนถึงปัจจุบัน
คนก็ได้บุญมาก็ได้บุญมาเนี่ยมัน ก็ร่วมขบวนแห่กฐินเขานะมันก็ต้องได้บุญมั้งแหละใจคิดนะ
และเช้าวันต่อมา ตัวโปรดตัวป่วนมาที่บ้านลุงเกียงอีกครั้ง เพื่อมาดูการฝึกให้ม้าเต้นต้องทำยังไง สวัสดีค่ะ ลุงเกียง
สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วครับ
พี่ขุนเดชอยู่ไหนจ๊ะลุง
อยู่ในคอกครับ
เจอพี่ขุนเดชแล้ว แต่ไงมีน้องบัวมาอยู่แบบนี้ล่ะคะ
อ๋ออยู่มาอยู่กันได้เพราะมันเคยกันอยู่กันเล็กๆเอออยู่กันเล็กๆแม่มันก็เสียไป แล้วก็ให้มาก็มาเลี้ยงวันนี้ก็โตก็ลูกโตก็มานี่แหละโตคุณเดชนี่แหละ
ว่าแต่ลุงเกียงฝึกพี่ขุนเดชให้เต้นได้ยังไงคะ
ค่อยๆฝึกมัน เราก็ผ่าปากไว้มันที่เครื่องแห่นาคนะมันได้ใส่เครื่องแห่นาคก็ผ่าปากไว้ค่อยๆเดี่ยวเชือกไว้หน่อยๆหนึ่งให้มันเหยาะมาเรื่อยหัดเดือนเนี้ยเราคิดเราก็จับติดตัวมัน จับติดตัวมันค่อยๆเคาะมั่งอะไรมั่งหลอกเอามั่งอะไรงั้นนะเราค่อยๆตำตีเบาๆมั่งเคาะมั่งค่อยๆหลอกมันไปแล้วก็เหมือนก็ เหมือนกับมันรู้ มันรู้พอมันรู้ปุ๊บเราก็หัดไปเรื่อยๆมันรู้ขึ้นรู้ขึ้นมันมันเก่งขึ้น เออเก่งขึ้นแล้วก็ทีนี้ก็อ่ะเอาเด็กเล็กๆขึ้นก่อนขึ้นหลังก่อน เอาเด็กเล็กขึ้นหลังเสร็จมันเต้น เอาได้แล้วดีใจแล้ว ทีนี้ก็เอาคนรุ่นใหญ่หน่อยเออคนรุ่นใกล้จะบวชเลยแต่หนักใหญ่เยอะมากมาหน่อย ก็มันก็เต้น เออก็เต้นมันตั้งท่าสวยก็เอา ก็หัดไปเรื่อยหัดทีนี้พอ พอเข้าเสียงกลองเสียงแกรแล้ววันนั้นนะถ้าจะไปแห่นาค เราต้องระวังมันหน่อย เพราะมันไม่ได้เคยยินเสียงกลองเสียงแกรแล้วทั้งบางทีประทัดมั่งปืนมั่ง เออเราเด็ดเด็ดค่อยๆมันเรื่อยเรื่อยไปต้องจับติดตัวไว้ จับไปติดตัวมันเลยบอกหยุดหยุดประมาณสักพักหนึ่งอะ เออแกรเกลือมันก็เพราะหูของเขาเต้น เราก็ค่อยๆบ้างแหละ เออแต่ให้ห่างเขาก่อนให้ให้เต้นประมาณสักวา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  เราขยะตามตามเขาไปก่อน เออเหยาะตามเขาไปตามไปไปไปปุ๊บ อ๋อพออยู่ที่ได้ของเรานิ่งเขาก็นิ่ง เอาแค่นี้ก่อนงานนี้ค่อยๆเอาเรื่อยไป เออเอาใจมาก่อน
แม้ในวัย เจ็ดสิบหก ปี แต่ด้วยใจที่รักและผูกพันกับการเลี้ยงม้า และฝึกม้าแห่มาตั้งแต่วัยหนุ่ม ทุกวันนี้ลุงเกียงจึงยังคงเลี้ยงม้า และนำม้าที่ฝึกไปร่วมทั้งงานบวชและบุญเป็นประจำทุกปี
อย่างลุงนี่ชอบวัวกับม้า บางคนก็ชอบแมวมั่งหมามั่งมันไม่ไม่เหมือนกันชอบไม่เหมือนกันใจเราต้องรัก ใจเรารักชอบมันใช่ไหมต้องดูแลมันให้ดีเออมันก็รักเรา เออมันเราดูแลมันให้ดีเลี้ยงมั่งกินอาหารมั่ง เออมันก็รักเรา อืมทีนี้พอนี้อย่างลุงจะจับอาหารปุ๊บมันรู้แล้ว ขี่รถเครื่องมามันก็รู้แล้วเขาบอกไม่เชื่อผมลุงเชื่อแค่รถเครื่องมาปุ๊บของรถเครื่องลุงมาปุ๊บมาร้องแล้ว มันคุ้นเคยกันแล้วเออนั่นนะ
และนี่ก็คือเรื่องราวของม้าแห่ สัตว์เลี้ยงตัวโปรดของคุณลุงวัย เจ็ดสิบหก ปี ที่เป็นทั้งความสุขและสร้างรายได้เสริมในช่วงบั้นปลายของชีวิต เพราะสัตว์เลี้ยงก็ต้องการมีสุขภาพกาย สุขภาพใจที่ดีไม่ต่างอะไรกับมนุษย์ เมื่อพวกเขาเจ็บป่วย ก็เป็นหน้าที่และความรับผิดชอบของเรา ที่จะพาพวกเขาเข้ารับการรักษา เจ้าตัวโปรดที่มีอาการป่วยวันนี้ เป็นเจ้าก้อนขนปุกปุยที่ไม่ใช่น้องหมาหรือน้องแมว แต่เป็นอีกหนึ่งสัตว์เลี้ยงยอดนิยม ที่เชื่องและน่ารักเอามากๆนั่นก็คือน้องกระต่ายนั่นเอง และเจ้าตัวนี้มีชื่อว่าน้องมะลิ อายุสองขวบแล้วค่ะ แล้ววันนี้น้องมะลิมาพบคุณหมอด้วยอาการอะไรคะ
เหมือนน้องมีอาการซึมแล้วก็ไม่ทานอาหารค่ะไม่อึเพราะว่าเขากินเยอะอยู่ดีเขาก็ไม่กินเลยค่ะแล้วก็ซึมไม่ขยับตัวค่ะ
ปกติกระต่ายก็มักจะอยู่นิ่งๆอยู่แล้ว แล้วเจ้าของสังเกตยังไงคะว่าน้องกำลังมีอาการซึม
เขาก็จะชอบวิ่งค่ะวิ่งแบบกระโดดอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนั้นเขาก็แบบนอนไม่กระโดดไม่อะไรเลยค่ะนอนอยู่เฉยๆอยู่ที่มุมกรงค่ะ
ถึงจะยังไม่เห็นอาการชัดๆว่าป่วยเป็นโรคอะไร แต่ซึมไม่ถ่าย ไม่กินข้าวแบบนี้ ผิดปกติแน่ๆ คุณหมอช่วยวินิจฉัยหน่อยค่ะ น้องมะลิอย่าเพิ่งถีบสิคะ ให้คุณหมอคลำท้องนิดเดียวนะ
ไม่ได้มีแก๊สแต่ว่ามันจะเป็นเหมือนกับก้อนเหลวๆมาเหมือนเหมือนอึแน่นๆอยู่ในท้องเหมือนเป็นภาวะแห้งน้ำในท้องสุดๆเหมือนกัน งั้นเดี๋ยวเอ็กซเรย์ดูนิดนึงนะคะ
หลังจากคลำท้องแล้วเหมือนจะเจอก้อนบางอย่าง แต่ก็ยังไม่ทราบสาเหตุ ต้องลองเอ็กซเรย์ดูก่อนเพื่อความมั่นใจ
เอ็กซเรย์ของน้องมะลินะคะ อันนี้คือช่องอก อันนี้คือช่องท้อง สีดำคืออากาศ สีขาวคือกระดูก เราจะเห็นว่าในส่วนของปอดอันนี้นะคะ ปกติดีค่ะ เป็นสีดำ ตรงนี้เป็นส่วนของกระเพาะ ส่วนลำไส้กับช่องท้องเนาะ เราจะเห็นว่าตรงนี้ค่ะ ขอบเขตตรงนี้เป็นขอบเขตของกระเพาะ ปกติเนี่ยกระเพาะค่ะ มันจะไม่ใหญ่เกินซี่โครงซี่สุดท้าย แต่อันนี้คือใหญ่ใหญ่ขยายยาวมาถึงซี่โครงซี่สุดท้ายเลย แปลว่ามันค่อนข้างที่จะใหญ่มาก ทีนี้ปัญหาหลักๆมันน่าจะอยู่ในส่วนของกระเพาะกับลำไส้ ลำไส้ใหญ่นิดหน่อยนะ เอ่อ มันจะมีอีกอันนึงก็คือเขาเรียกว่าโรค คือเคยได้ยินไหมตับบิด
ตับบิด ตับที่ว่าหมายถึงตับที่เป็นอวัยวะภายใน มันบิดได้ด้วยเหรอคะคุณหมอ ฟังแล้วน่ากลัวจังเลยค่ะ
ตับบิดมันเป็นการบิดของขั้วตับ ตับมีหลายโลบ ทีนี้เนี่ยมันจะมีโลบเล็กๆโลบนึงอะค่ะ ซึ่งมันจะมีการทวิสต์คือหมุน บางตัวหมุนแค่ครึ่งเดียวอะก็อาจจะเกิดการอักเสบ บางตัวหมุน สามร้อยหกสิบ องศา มันก็จะทำให้เลือดไม่ไหลเวียน ก็คือโลบนั้นก็คือจะเสียกลายเป็นพวกเนื้อตายไป ทีนี้ตรวจเลือดนิดนึง ถ้าค่าตับขึ้นก็มีแนวโน้ม
คุณแม่น้องมะลิอย่าเพิ่งหมดกำลังใจไป รอดูผลตรวจเลือดกันก่อน อาจจะไม่โชคร้ายอย่างที่เราคิดก็ได้นะคะ
ผลเลือดนะคะ สามค่านี้เป็นค่าการทำงานของตับค่ะ แต่ว่าเราเจอว่าค่าตัวนี้กับตัวนี้มันสูงค่ะ ปกติถ้ามันมีการบิดหรือทวิสต์กันของของตัวตับ สองค่านี้จะสูง แล้วก็สูงเป็นหลักพันด้วย อันนี้คือก้ำกึ่งมากๆเลย
ดูเหมือนผลเลือดจะออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยค่ะ เข้าข่ายอาการตับบิดตามที่คุณหมอกำลังกังวลจริงๆด้วย เพราะค่าตับที่ตรวจมายังเข้าขั้นก้ำกึ่งอยู่ คุณหมอจึงขออัลตราซาวด์อีกครั้งเพื่อความมั่นใจค่ะ ที่ต้องทำไปทีละขั้นตอนแบบนี้ เพื่อให้เจ้าของไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายหลายอย่างโดยไม่จำเป็นค่ะ แต่โชคไม่ดีที่เจ้ามะลิตรวจพบสิ่งที่น่าสงสัยหลายอย่าง จึงต้องผ่านหลายกระบวนการหลายขั้นตอนเพื่อตรวจสอบให้แน่ใจที่สุดนั่นเองค่ะ
ได้อัลตราซาวด์ก็เจอว่าตับบิดจริงๆค่ะ เป็นตับบิดที่ค่อนข้างชัดเจนด้วยนะคะ ก็เลยผ่าตัดฉุกเฉินให้เลย
แล้วอาการตับบิดที่เกิดขึ้นแบบนี้ อันตรายขนาดไหน ถึงต้องให้น้องมะลิขึ้นผ่าตัดฉุกเฉินกันเลยคะ
ภาวะตับบิดถือว่าเป็นภาวะฉุกเฉินที่ต้องรีบรักษาโดยเร่งด่วนค่ะ เพราะว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้กระต่ายเนี่ยเสียชีวิตได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ตับที่มันหมุนบิดตัวไปเนี่ยค่ะ พอมันบิดปุ๊บเนี่ยเลือดไม่ไปเลี้ยง หนึ่งคือปวดท้องมากๆ แล้วกระต่ายไม่ทนปวด บางตัวเสียชีวิตเนื่องจากภาวะปวดท้อง สอง เมื่อตับบิดเกิดขึ้นค่ะ บางทีเลือดไม่ไม่ไหลเวียน พอไม่ไหลเวียนปุ๊บ เหมือนเหมือนเราโดนรัดแขนเนาะ ตรงบริเวณนั้นก็จะปวด แล้วก็ เลือดมันจะมีการคั่ง แล้วก็บางตัวเปื่อยจนปริแตกเลือดออกในช่องท้อง เกิดภาวะการเสียเลือด ดังนั้นถ้าเจอ ก็ต้องรีบรีบทำเลยนะคะ
ของคนนี้เนี่ยโชคดีที่ว่าได้รับการวินิจฉัยค่อนข้างเร็วนะครับ ค่าเลือดเนี่ยยังยังโอเคอยู่นะครับ คือเม็ดเลือดแดงยังไม่ได้แบบต่ำลงเยอะมากอาการก็โอเคนะครับ ขั้นตอนการผ่าตัดก็คือตอนแรกคือประเมินร่างกายนะครับ แล้วก็ทำการวางยาซึม แล้วก็วางยาสลบก็คือจะมีการสอดท่อช่วยหายใจ ติดมอนิเตอร์ทุกอย่างก็คือสัญญาณชีพต่างๆนะครับ เปิดเส้นเพื่อให้น้ำเกลือระหว่างผ่าตัด กระบวนการผ่าตัดนะครับก็คือผมก็จะเปิดนะครับด้านหน้าของช่องท้องนะครับ เพราะว่าตับอยู่ด้านหน้า เราก็เจอว่ามีเลือดออกในช่องท้องก็คือเป็นสีแดงสด ก็แปลว่ามันมีภาวะเลือดออกนี่แหละนะครับ ก็ พยายามหาตอนะครับ เพราะว่าเราจะต้องเข้าไปผูกที่ตอ แล้วก็ตัดโหลบนี้ออกนะครับพอตัดเสร็จปุ๊บเราก็ เช็คดูหน่อยว่ามันมีภาวะเลือดออกหรือเปล่านะครับ หรือว่าปมที่ผมผูกเนี่ยมันไม่แน่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ ก็เช็คเสร็จปุ๊บไม่มีปัญหาอะไร ก็เย็บปิด สิ่งที่สำคัญไม่ใช่แค่การผ่าตัดนะครับ ถ้าเป็นพวกกลุ่มของภาวะตับบิดอะไรพวกนี้นะครับ คีย์ก็คือว่าหลังผ่าตัดเนี่ยจะต้องดูแลเขาให้ดีนะครับ เพราะว่าหลังจากผ่าตัดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันมีความเจ็บปวดเกิดขึ้นเยอะนะครับ แล้วความเจ็บปวดกับกระต่ายเป็นสิ่งที่แบบว่าตรงข้ามกันเลยนะครับ กระต่ายไม่ชอบเลยนะครับ พวกนี้ก็อาจจะทำให้เกิดภาวะท้องอืดตามมาได้
หลังจากผ่าตัดเสร็จแล้ว น้องมะลิก็เข้ากรงสำหรับให้ดมออกซิเจนเพื่อพักฟื้น แนวระหว่าง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกหลังผ่าตัดนี้ จะต้องเฝ้าดูกันเป็นพิเศษเลยค่ะ เพราะเป็นช่วงที่วิกฤตที่สุด ถ้าน้องมะลิสามารถฟื้นตัวขึ้นมากินอาหารได้ ก็จะเป็นสัญญาณที่ดี แสดงว่าน้องมะลิสามารถฟื้นตัวได้ดี และนอนโรงพยาบาลต่ออีกสักสามวัน ถ้าไม่มีอาการแทรกซ้อนใดๆถึงจะสามารถโล่งใจได้ค่ะ
สาเหตุของภาวะตับบิดณตอนนี้ยังไม่ได้มีอะไรที่บ่งชี้ชัดเจนนะคะ แต่ว่าจากการที่สอบถามประวัติหรือว่าจากอาการที่มาหาหมอ สิ่งที่เราจะเจอเนี่ยหนึ่งก็คือเกิดจากมีภาวะท้องอืด ในกรณีที่เราอ่ะเป็นผู้เลี้ยงกระต่ายเนาะสิ่งที่เราต้อง concern กับมันก็คือเรื่องภาวะท้องอืด กินน้อยลง หรือว่าไม่ถ่ายถ่ายแบบไม่สวย หรือว่าบางทีนั่งขดพฤติกรรมเปลี่ยนนะคะ พวกนี้เกิดจากการที่กินอาหารบางทีกินเยอะเกินไป หรือว่าบางทีเกิดจากแก๊ส หรือความเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยทำให้เกิดลำไส้เนี่ยมีการบีบตัวที่ไม่สมดุลกัน แล้วก็เกิดเป็นภาวะท้องอืดเกิดขึ้น ถ้าตรวจให้ครบได้ค่ะ เอ็กซเรย์ตรวจเลือดได้เป็นเบื้องต้นก่อนได้ก็จะดีค่ะ
ถึงสัตว์จะไม่สามารถพูดเพื่อบอกถึงอาการเจ็บป่วยของพวกเขาได้ แต่ถ้าเราสังเกตพฤติกรรมของเขาให้ดีๆ รับรองว่าต้องเห็นสัญญาณบางอย่างที่ผิดปกติ และสามารถช่วยเหลือ พาพวกเขามาถึงมือคุณหมอได้ในที่สุด ยิ่งถึงมือคุณหมอเร็ว ก็ยิ่งมีโอกาสหายได้มากขึ้นนะคะ สัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องราวของเจ้าตัวโปรดตัวไหน ติดตามได้ในรายการตัวโปรดตัวป่วน สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ